สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยก็เดินทางถึงประเทศฮ่องกงแล้วนะครับ นักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับลงฝึกซ้อมครั้งแรกครับหลังเดินทางไปถึงฮ่องกงครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องครับปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะครับในวันที่ 19 มิถุนายนนี้นะครับพบกับฮ่องกงครับถ่ายทอดสดนะครับทางช่องไทยรัฐและก็AIS Play เช่นเดิมนะครับก่อนการฝึกซ้อมนะครับเจชนาธิปแล้วก็มาโน่ โพลกิ้งนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกมั่นใจนะครับสำหรับนัดนี้นะครับว่าทีมชาติไทยจะทำได้นะครับต้องชนะฮ่องกงให้ได้นะครับฟีฟ่า ranking ของประเทศไทยจะได้ขยับขึ้นนะครับแล้วก็เอาชัยชนะมาฝากพี่น้องชาวไทยให้ได้นะครับก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกันได้นะครับส่วนมาโน่ โพลกิ้งนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้แบ่งนักเตะเป็น 2 ชุดนะครับในการฝึกซ้อมนะครับโดยผู้เล่น 7 คนนะครับได้แก่กฤษดากาแมนะครับสุภโชคสารชาตินิโคลัสธิพันธ์พ่วงจันทร์และก็ชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับวีระเทพป้อมพันธ์ธีรศิลป์แดงดาครับฟื้นฟูร่างกายในห้องฟิตเนสนะครับในโรงแรมนะครับส่วนนักเตะที่เหลือก็ซ้อมที่สนามตามปกตินะครับซึ่งการฝึกซ้อมก็จะเน้นการเคลื่อนไหวของร่างกายการเล่นเป็นทีมนะครับปรับระบบนิดๆหน่อยๆครับเพื่อให้เข้ากับเกมต่อไปนะครับตลอดการฝึกซ้อมครับมีฝนตกมาอย่างหนักนะครับแต่ว่าเราก็มีความพยายามในการฝึกซ้อมนะครับใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับส่วนชนาธิปก็ได้กล่าวอีกว่ารู้สึกเสียดายครับกับเกมที่ผ่านมาครับที่เราไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับเพราะว่าแต่เราก็ต้องกลับไปแก้ไขในบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดพลาดลงไปนะครับเกมในจังหวะสุดท้ายนะครับเรายังผิดพลาดกันเยอะนะครับแล้วก็จบสกอร์ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าเราก็โฟกัสในเกมต่อไปเลยนะครับต้องทำให้ดีที่สุดครับส่วนในเกมที่พบกับไต้หวันนะครับไม่มีอาการบาดเจ็บของนักเตะเลยนะครับทุกคนมีกำลังใจแล้วก็มีร่างกายที่สมบูรณ์ดีนะครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับนัดสุดท้ายทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติฮ่องกงนะครับที่ฮ่องกงสเตเดียมนะครับเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีหมายเลข32ครับแล้วก็ AIS Play นะครับร่วมลุ้นร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้ได้ให้ทีมชาติไทยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับไทยแลนด์สู้ๆนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับกำลังใจในการแข่งขันนัดต่อไปครับเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ